รู้กันหรือยังทุกคนว่าขอนแก่นเนี่ยมีบุฟเฟ่ต์แหนมเนืองแล้วนะ ขอนแก่นจัดเต็ม
นี้อยู่ที่ Healthy แหนมเนืองนะครับ มากินแหนมเนืองบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันครับ
ร้านบุฟเฟ่ต์แหนมเนืองที่ลายอาหารมีให้เลือกเยอะมาก บรรยากาศภายในร้านจะเป็น feel ผู้ดีที่นั่งเยอะ บุฟเฟ่ต์ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทรวมน้ำ โซนบาร์อาหารเครื่องเคียงตรงนี้สามารถตักได้เองเลย และยังสามารถสแกนสั่งอาหารอื่นๆ ทั้งปีกไก่อบหมักซอสซี่โครงอบ และก็ยังมีของทานเล่น ยำสลัดติ่มซำซุปพาสต้าผลไม้ ขนมจีนน้ำยา และเครื่องดื่มเขาคือหลากหลายมาก และทางร้านยังมีฟาร์มผักออร์แกนิก มั่นใจได้เลยว่าผักสดใหม่สะอาดทุกวัน หิวๆมาแบบนี้พี่เอกกับพี่เมย์ก็ตักกันมาแบบเต็มโต๊ะเลย มาเริ่มกินจากเมนูแหนมเนืองกันก่อน แหนมเนืองต้องกินคำใหญ่ๆเต็มคำแบบนี้ถึงจะอร่อยนะ ตั้งใจกินแบบนี้แสดงว่าอร่อยแน่ ต่อกันด้วยเมนูปีกไก่กับซี่โครงอบ ซอสฉ่ำๆหนังเกรียมๆอยากจะบอกเลยว่าถ้าใครมากินเนี่ยต้องสั่งเลยนะ น่ากินขนาดนี้พี่เมย์ก็ขอลองบ้าง จัดแหนมเนืองไปคำโตๆเครื่องแน่นๆ ดูจากหน้าก็รู้ได้เลยว่าอร่อยมาก พิกัดร้าน Healthy แหนมเนือง ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามหลังโรงเรียนบ้านโนนม่วง ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนถึงตีหนึ่งปักหมุดแล้วตามกันมาได้เลย